ในคริสตศตวรรษที่ 17 โลกกำลังขยายพรมแดนแห่งการค้าและอำนาจ เรือของพ่อค้าตะวันตกแล่นเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมความทะเยอทะยานและความฝันใหม่ และหนึ่งในนั้นคือ ชายชาวกรีก ผู้กลายเป็นตำนานของกรุงศรีอยุธยา คือ คอนสแตนติน ฟอลคอน หรือที่คนไทยรู้จักกันในนาม เจ้าพระยาวิไชเยนทร์ ฟอลคอนเกิดราวปี พ.ศ. 2192 บนเกาะคีออส ดินแดนเล็กๆ ในทะเลอีเจียน
ของประเทศกรีซ
ขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน เขาเป็นลูกชายของครอบครัวพ่อค้าเล็กๆ นับถือศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์ ตั้งแต่วัยหนุ่ม ฟอลคอนมีความใฝ่รู้และกล้าออกเดินทางเพื่อมองหาโลกที่กว้างกว่าบ้านเกิด เมื่ออายุราว 20 ปี เขาได้ร่วมงานกับบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ เดินเรือผ่านเปอร์เซีย อินเดียมะละกา จนกระทั่งมาถึงดินแดนที่เรียกว่า สยาม ในราวปี พ.ศ. 2215 ในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สยามในเวลานั้นคือรัฐที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองท่าเรือที่ทุกทิศจะแวะเวียนทั้งจีน ญี่ปุ่น เปอร์เซีย ฮอลันดา และฝรั่งเศส พระนารายณ์เองก็ทรงสนพระทัยโลกภายนอก และต้องการเปิดประตูให้สยามก้าวสู่เวทีการค้าโลก ฟอลคอนเริ่มต้นจากการเป็นเพียงลูกเรือและพ่อค้าคนกลาง แต่ด้วยความสามารถทางภาษาทั้งกรีก อังกฤษ โปรตุเกส และเปอร์เซีย ทำให้เขาได้รับโอกาสเป็นล่ามให้กับเจ้าพระยาโกษาธิบดี ขุนนางผู้ดูแลกิจการต่างประเทศของสยาม ด้วยปัญญาเฉียบแหลม การวิเคราะห์สถานการณ์ และความกล้าแสดงออกของฟอลคอน เขาจึงค่อยๆ ไต่เต้าขึ้นสู่ราชสำนัก ไม่นานนักหลังจากนั้นเขาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ให้เข้ารับราชการในตำแหน่งสำคัญ และได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาวิไชเยนทร์ ผู้มีหน้าที่ดูแลกิจการภายนอก หรือเทียบได้กับรัฐมนตรีต่างประเทศในปัจจุบัน บทบาทของฟอลคอนในราชสำนักไทยมีอยู่หลายด้าน หนึ่ง คือการติดต่อกับนานาประเทศ เขาเป็นผู้นำแนวคิดตะวันตกเข้ามาพัฒนาอยุธยา โดยเฉพาะในด้านการทูตและการค้า เขาสนับสนุนให้สยามมีความสัมพันธ์อันดีกับฝรั่งเศส ซึ่งในเวลานั้นเป็นมหาอำนาจภายใต้การปกครองของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 หรือกษัตริย์ดวงอาทิตย์ ฟอลคอนเห็นว่าฝรั่งเศสจะเป็นพันธมิตรสำคัญในการถ่วงดุลอิทธิพลของฮอลันดา ซึ่งครอบงำการค้าทะเลในภูมิภาคนี้ เขาจึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการส่งคณะทูตสยามไปยังฝรั่งเศสในปี พ.ศ. 2228 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ในประวัติศาสตร์การทูตของไทย คณะทูตนำโดยโกษาปานเดินทางไปถึงพระราชวังแวร์ซาย และได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นับเป็นการประกาศตัวของสยามในเวทีโลกครั้งแรก ในทางเศรษฐกิจ ฟอลคอนพยายามปฏิรูประบบการค้า เขาจัดตั้งระบบการเก็บภาษีศุลกากรใหม่ ปรับปรุงการบริการคลังสินค้าและท่าเรือ และเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติทำการค้ากับอยุธยาได้อย่างเสรีมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของกรุงศรีอยุธยาให้คึกคักอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในด้านการทหาร ฟอลคอนแนะนำให้สร้างป้อมปราการแบบตะวันตกที่เมืองมะริดและบางกอก พร้อมนำอาวุธและปืนใหญ่จากยุโรปเข้ามาใช้ รวมถึงฝึกทหารแบบยุโรปให้กับกองทัพสยาม ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความพยายามของพระนารายณ์ในการปรับตัวให้สยามทันโลก แต่อำนาจและอิทธิพลที่มากเกินไป ก็เริ่มสร้างศัตรูให้กับฟอลคอนในราชสำนัก ขุนนางหลายคนไม่พอใจ เพราะเห็นว่าเขาเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาก้าวก่ายกิจการบ้านเมืองมากเกินไป เขายังถูกกล่าวหาว่าลอบติดต่อกับฝรั่งเศสเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน และมีแผนจะให้กองทหารฝรั่งเศสเข้ามายึดครองบางกอก ในปี พ.ศ. 2231 เมื่อพระบาทสมเด็จพระนารายณ์ประชวรหนัก ฟอลคอนตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ขุนนางฝ่ายไทยนำโดยพระเพทราชา ได้ใช้โอกาสนั้นยึดอำนาจจับกุมฟอลคอนและพวกฝรั่งเศสจำนวนมาก เขาถูกสอบสวนและสุดท้ายถูกประหารชีวิตที่ลพบุรี จากชายหนุ่มกรีกผู้ใฝ่ฝันจะสร้างชื่อเสียงในดินแดนไกล ฟอลคอนจบชีวิตในต่างแดน ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้ ชีวิตของคอนสแตนติน ฟอลคอน คือภาพสะท้อนของอยุธยาตอนปลาย ยุคที่สยามเริ่มเปิดประตูสู่โลกตะวันตก และต้องเผชิญกับการแลกเปลี่ยนอำนาจวัฒนธรรมและการเมือง เขาคือคนต่างชาติที่เข้าใจหัวใจของสยาม และก็เป็นตัวแทนของความซับซ้อนระหว่างความรู้กับอำนาจ ความทะเยอทะยานกับความจงรักภักดี และในท้ายที่สุดเขาคือสัญลักษณ์ของการปะทะกันระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ ตำนานของเจ้าพระยาวิไชเยนทร์จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคนคนหนึ่ง แต่คือบทเรียนของอาณาจักรหนึ่งที่กล้าจะเปิดรับโลก แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของผู้เปิดประตู